ครับ ก็ต้อง เรียนบรรดาผู้สื่อข่าวนะครับ วันนี้แกนนำนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ได้มาประชุมกัน ค่อนข้างจะคับคั่งเป็นพิเศษ ครบถ้วนดูเหมือนจะว่า จะไม่ขาดท่านผู้ใดที่เป็นแกนนำ เรื่องที่เราประชุมปรึกษาหรือกันมีหลายเรื่อง แต่ผมอยากจะขอ พูดเฉพาะ ประเด็นเฉพาะหน้า นอกนั้นจะยกให้คุณณัฐวุฒิจตุพรคุณหมอเหวงได้พูดกันต่อ ประเด็นเฉพาะหน้าที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือปัญหาที่พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ มีความวิตกห่วงใย ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งว่าตามจริงมาพูดถึงวันนี้ก็ไม่ทันสมัยไปแล้ว เพราะว่าทุกอย่างก็สงบลงโดยหมดสิ้นแล้ว แต่เพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดได้คลายความ สงสัยความ ติดอกติดใจอยู่ก็จะบอกให้ทราบว่า แกนนำเสื้อแดงได้ประชุมปรึกษาหารือเรื่องนี้กันอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ มีมติกันเป็นเอกฉันท์ไม่มีแตกเสียงเป็นอย่างอื่น ว่า ขบวนการของคนเสื้อแดง ยังอยู่กันครบถ้วน ไม่มีขาดตกบกพร่อง และ อุดมการณ์ของคนเสื้อแดงก็ยังคง ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆคือต่อสู้ กับเผด็จการเพื่อสร้างสรรค์ประชาธิปไตย วิธีการที่ใช้ในการต่อสู้นั้นเป็นวิธีการสันติอหิงสา ไม่มีแนวทางอื่นเข้ามาเจือปน และไม่มีใครสามารถที่จะบิดผันให้แนวทางการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ได้ คนเสื้อแดงยืนยันว่าที่เราทำมาโดยตลอด ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เป็นแนวทางที่ถูกต้อง และเป็นแนวทางที่จะต้องยึดถือ ไม่มีใครคลางแคลงในเรื่องนี้เลย ดังนั้นจึงขอประกาศให้พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศได้ทราบทั่วกันเสียในโอกาสนี้ว่า เราจะเดินหน้าไป เหมือนเดิม โดยกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งมีแกนนำที่ท่านได้เห็นหน้าอยู่ในที่นี้ ครบถ้วน ไม่มีขาดไม่มีแหว่งไปไหน นะครับ ดังนั้นก็ ใครที่วิตกกังวลห่วงใย ก็ขอคลายความวิตก และใครที่เป็นห่วงว่า ถ้ามีปัญหาแบบนี้การเดินไปสู่ สงครามใหญ่ข้างหน้าจะเป็นอุปสรรคจะเป็นข้อขัดข้องนั้นก็ให้คลายความคลางแคลงความสงสัย ไม่มีปัญหา เพราะว่า สงครามที่เราจะเดินไปนั้น มันใช้ศัพท์คำว่าสงคราม มันก็ ฟังดูแล้วก็ดูเดือด แต่ความเป็นจริงก็เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่า ของเรามีกองทัพ แต่กองทัพมันเหมือนกับ กองทัพธรรมที่เขาพูดศัพท์กองทัพธรรม ของเราเนี่ยเป็นกองทัพของประชาชน ผู้รักสันติอหิงสา ต้องการความเป็นประชาธิปไตยและความยุติธรรม เพราะฉะนั้นกองทัพเราจึงไม่ใช่กองทัพที่จะต้องมีแสนยานุภาพอาวุธต่างๆเพื่อจะไปประหัตประหารผู้หนึ่งผู้ใดหาไม่ได้ ไม่ใช่ แต่คนจำนวนมาก เป็นล้านล้านคนเป็นหลายล้านคนมารวมตัวกันด้วยอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมันเป็นกองทัพ และสงครามก็เช่นเดียวกัน สงครามที่เราทำนั้นเป็นสงครามความคิด คือความคิดระหว่างประชาธิปไตย ความยุติธรรม กับฝ่ายที่เป็นเผด็จการ และอยุติธรรม หรือสองมาตรฐาน นี่คือความหมายของสงคราม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ แกนนำเสื้อแดงก็ยอมรับ ว่า ท่าทีของรัฐบาลปัจจุบันนี้ที่มีต่อคนเสื้อแดงนั้น เป็นท่าที ที่เป็นศัตรู เป็นสายตาที่มองเสื้อแดงอย่างประสงค์ร้าย แนวความคิดของคนในรัฐบาลปัจจุบันนี้ เป็นแนวความคิดเก่าตกค้าง ถ้าจะเทียบให้ฟังง่ายๆก็ต้องบอกว่า เป็นแนวความคิด ของเผด็จการกลุ่มที่ก่อเหตุ 6 ตุลาคม 19 เป็นกลุ่มอำนาจนิยม ที่มองประชาชนด้วยความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจ และพร้อมที่จะ ทำลาย เพื่อให้เกิดความกลัว แล้วจะได้ยอมสยบ ซึ่งเหตุการณ์ในวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นั้นก็พิสูจน์ให้เห็นว่า วิธีคิดแบบนี้ผิด คนไม่กลัว แม้ว่าจะตกใจกันอยู่ระยะหนึ่งแต่ในที่สุดตั้งหลักได้